ดิวอริสรานักแสดงสาวเปิดใจ กรณีออกมาแฉเว็บไซต์พนันมาเก๊า 888 เพราะเคยถูก1ใน 4 บอทำร้ายร่างกาย ดาราสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์นักแสดงชื่อดัง ออกมาเปิดโปงเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
อันนี้ คือ
มาเก๊า 888 เปิดใจเป็นครั้งแรก
รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน
หลังออกมาแฉว่ามีครอบครัว ชื่อเล่นบอ 4 คนทำเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า 888 ดิวเล่าว่าเคยถูกคนชื่อเบนซ์ทำร้ายร่างกายมาตลอดในช่วงระยะเวลา 2 ปี ทั้งๆที่คนชื่อบิ๊กที่กำลังจะแต่งงานก่อนหน้านั้นก็อยู่ในเหตุการณ์ แต่บิ๊กไม่เคยช่วยเหลือ
ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ต้องการออกมา
ทำให้เป็นบาดแผลในใจมาตลอด ซึ่งการออกมาแฉในครั้งนี้ เป็นการแฉเรื่องราวผ่านความเจ็บปวด
อะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไร
โดยไม่คิดว่าจะเกิดผลกระทบขนาดนี้ แต่ก็ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวเคยเจอที่ดิวเป็นที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะ ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่ มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบ เรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็น สิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็ฝังลงไปในใจเราลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดนและในสิ่งที่เรา ได้รับ ซึ่ง ในขณะนั้นในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น แล้วดิวโดนอะไรแบบนั้น ตัวบิ๊กเอง ก็รับรู้ เห็น อยู่ในเหตุการณ์ แต่ ทุกคนในครอบครัวไม่ใช่แค่บิ๊กที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ไม่เคยมีใคร ยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน